สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ สาวก้อยจะพามาเก็บเห็ดปาล์มนะคะ วิถีคนอีสานมาอยู่ใกล้บ้านนะคะ หาอยากหากินแบบอยู่สวนปาล์มจ้านี่ สวนปาล์ม กองปาล์มนะคะ กองหมากปาล์มที่เขาเอาไปเอาน้ำมันมันไปทอดนั่นล่ะ สาวก้อยจะพามาเก็บเห็ดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวสาวก้อยพาหาดอกเห็ดนะคะ เห็นแล้วพี่น้องค่ะ พุ้นนะคะ ดอกค่ะ เห็นบ่จ้า เห็นบ่ ดอกเห็ดค่ะ ดอกเห็ด พุ้นจ้า พุ้น ป๊าด งามแท้พุ้นน่ะ นะคะ ดอกป๊าด เดี๋ยวสาวก้อยพาย่างเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เฮาสิย่างเบิ่งว่ามันจะมีอีกบ่ ป๊าด พี่น้องค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งแหน่ สาวก้อยสิอ่อนเด้จ้า เบิ่งจ้า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ นี่จ้า ดอกเห็ด เดี๋ยวสาวก้อยเก็บขึ้นมาให้เบิ่งเนาะ จ้า ดอกเห็ดจ้า ดอกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พุ้นน่ะ พี่น้องคะ พี่น้อง สาวก้อยพาหาเห็ดปาล์มนะคะ วิถีคนอีสานมาอยู่ไกลบ้าน หาอยากหากินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แนวใดพอประหยัดเฮาก็ต้องประหยัดนะคะ เพื่อสิได้เก็บเงินเมืออยู่บ้านเฮาเนาะ พุ้นน่ะพี่น้องคะ ดอกเห็ดพี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ ป๊าด หลายแท้พี่น้อง พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องเห็นบ่คะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ นี่ล่ะค่ะ วิถีคนอีสานมาอยู่ไกลบ้านเนาะ หาได้ก็ค่อยได้กิน มื้อใดบ่ได้หาก็อดนะคะ ดอกเห็ดมีแต่ดอกงามๆ สาวก้อยขอไปอนุญาตไปเก็บเห็ดก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ